โอ้ยน้อง มันอีกแล้วมันอีกแล้วครับมันอีกแล้ว ติดกันเลยครับ ติดกันเลยครับผม15นาทีแล้วเนี่ย15นาทีครับผม ครับก็สวัสดีครับพี่น้องเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับเมื่อนี้ว่าจะพาพี่พาน้องมาหาใส่เบ็ดครับ พอดีก็อยู่ตรงไฮ่ตรงนาคือเก่าพี่น้องครับ ว่าจะไปหาใส่เบ็ดเนี่ยใส่เบ็ดของอะไรครับเป็นป้าเขาของ ญาติพี่น้องกันนะครับติดหน้าแล้วกันนะครับเป็นของนุ่มเจดลงไปกันครับ หาใส่เบ็ดพอได้ไปอยู่ไปกินพี่น้องนี่ก็ไปขุด ขี้กระเดียนมาพี่น้องครับ ไหนบ้าง ขุดขี้กระเดียนมาพี่น้อง ไส้เดือนครับปักเบ็ด เบ็ดมี26หลังครับ ว่าสิปักเบ็ดพอได้ไปกินไปอยู่แรงมาเนี่ยครับ วิธีบ้านๆนอกเขาครับผมแต่ก่อนก็อยู่แต่โรงงานมาตั้ง9 ปีครับตอนนี้ก็ลาออกมาอยู่บ้านเต็มตัวแล้ว อันใดประหยัดได้เขาก็ต้องประหยัดครับเพราะว่าก็บ่มีเงินเดือนเงินหยังกินแล้ว นี่ก็ไปขุดขี้กระเดียนมาวันหนึ่งครับ ว่าจะไปใส่เบ็ดนี่แหละ พาพี่พาน้องเขาใส่เบ็ดจังใดก็เดี๋ยวพี่น้องรอตามรุ่นเบิ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนไปใส่เดี๋ยวผมไปถ่ายเบิ่งอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะ เสียบเฮียเบิ่งกันครับพี่น้องเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันตอนไปใส่เลยครับผม พี่น้องก็ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนใส่แล้วครับพี่น้อง ตั้งหกเมตรนะครับ ผมจะไม่ได้เดี๋ยวผมจะแบก ใส่ครับพี่น้อง แบกขึ้นมาครับ แบกขึ้นมาพี่น้องเนี่ย เดินมาสิ ครับ แบกออกกับใส่พี่น้อง นี่ครับผม ที่ใส่ครับง่ายๆบ้านๆนะครับ ง่ายๆใส่เลย หาอยู่หากินเลยครับ หกแน่พี่น้องคันแท้ไม่ได้ตัดหญ้าผมมีเวลา นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ แบกปลากล่องลงใกล้ๆเนี่ย เนี่ยครับ ไปเลยบ่รู้ว่ามีปลาบ่มีปลาครับฝนตกน้ำไหม เดี๋ยวลองเบิ่งครับมื้อนี้ก็เพิ่งลองครั้งแรก เดี๋ยวถ้ามันบ่มีปลานี่ก็ต้องไปทางอื่นครับ ลงไปหาทางอื่น ทางนี้นะครับ ใส่ข้างๆกันเลย ไม่รู้ว่ากล้องชัดไม่ชัดเด้อครับพี่น้อง ไปเดินครับ ไปเลย ตากล้องลงครับ นี่นะ พี่น้องแบกแบบนี้ครับเนี่ย นะครับกล้องลงใกล้ๆนี่ครับแถวนี้ แบกจังน้อยครับนี่บุ้งเขาดึงออกตรงนี้ เพราะมันเป็นช่องครับ ใส่แล้วครับ เหยื่อไส้เดือน สองฝั่ง นี่ครับ โอ้ โดดใส่หลังเพียงแท้ ไป น้องไปกันครับ หมานมัน ตากล่องยางน้ำประทันครับ แหลกดีๆ ลองมาใกล้ๆ เบ็ดหมานได้นี่เบ็ดหมานได้นี่ หมานคนจะหมานบ่ นั่นลบลบ มากับพ่อหมาพี่น้องเอ้ย ของเราเป็นไง ของแล้วพี่น้องของแล้วไปอันนี้ไหม ครับผม ไปมา นี่ลูก ใส่ที่ไม่ดีละ ประมาณเป็นได้เลย เดี๋ยวผมจะใส่ขึ้นไปนี่ครับเราจะใส่ขึ้นไปนี่ครับ เดี๋ยวติดตามมาอีกเท่านึงครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะย่างใส่ไปเลยครับเดี๋ยวแบตกล้องมันจะเบิด ใส่ขึ้นไปนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันตอนพยายามครับเดี๋ยวผมใส่เสร็จครับพี่น้องตอนนี้ก็ผ่านมา ประมาณ15 นาทีครับพอดีปลาใส่ไม้15 นาทีก็เลยสิไปเบิ้งครับไปครับเดี๋ยวไปเบิ้งพร้อมกันพี่น้อง สิถือก็ถือเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับ โอ้ ก็ถือกว่ะ เฮียเบิดพี่น้อง ใส่เฮียเขากัน นี่อย่างมันมากินวะ ก็ถือปลาวะ
ปูหรือเปล่า
ไป หลังที่สอง โอ้ถือกว่ะ ไม่ได้หัวหรอก ครับลุ้นกันต่อไปพี่น้อง ลุ้นกันต่อไป เบ็ด26หลัง น้อง น้อง กล้องมือใกล้อยู่ มันดึงอยู่มันดึงอยู่ โอ้ ไอ้น้อง <laughs> ปลาคอใหญ่ครับ โอ้ยขออนุญาตใส่หมวกพี่น้องแดดออกตอนนี้เวลาบ่าย 3ครับ ยังไงยังถือว่าตายล่ะ มันกับมันครับโคตรโอ้ เป็นไงแบบกัน
เหมือนบอกปลาช่อนใหญ่
อ๋อเดี๋ยวมันก็ใหญ่ ตอนนี้มันเล็กอยู่ครับเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ใหญ่ครับ
อันนี้
เอานี่ดู เฮ้ย มันติดอยู่วะ โอ้ยน้อง มันอีกแล้วมันอีกแล้วครับมันอีกแล้ว
เอา
ติดกันเลยครับ ติดกันเลยครับผม15นาทีแล้วเนี่ย15นาทีครับผม เสร็จยันติดมาเนี่ย นี่คือเขาครับ ไปครับลุ้นกันต่อ ลุ้นกันต่อพี่น้อง บ่ายสามบ่ายสาม เดี๋ยวยำรอบนี้ก็ไปขุดเสาเฮ็ดล้างหญ้าหิมะครับ โอ้ยบ่ถึงนี่ โอ้เฮียหล่อนครับ ใส่เฮียเข้ากันครับ รุ่นไปเหมือนกันพี่น้องเบ็ด26หลัง รุ่นยาวๆกันเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินไหมครับผม ลาออกจากงานมาอยู่บ้านแล้วก็มาอยู่บ้านจะ4-5 มื้อแล้วครับมาแต่วันที่1ละนี่วันที่4ก็4 มื้อนี้แล้วครับ ประหยัดไป ถืออยู่บ่ ได้พี่น้องถือแล้วครับ เต็มที่เท่าไหร่เนี่ย
สาม
เต็มที่3นี่พี่น้องครับโอ้ยตัวหน่อยคักหามเลย
<laughs> ลูกปลาช่อนวะเนี่ย
หน่อยแห้งไป หน่อยเอาตัวมันกินแล้วมันก็สิตายนะ เดี๋ยวซื้อเฮียไหมครับ หน่อยเอาก็เลยพี่น้องมันติดแล้วเนาะ ตอนนี้เขาไม่ได้นับจำนวน ตัวหน่อยตัวใหญ่ดอกเขานับจำนวนตัวที่เขาได้ เบ็ด26หลังรุ่นครับพี่น้องรุ่นกันยาวๆเด้อ แต่กล่องยังเฝ้าเบิดเด้อ ไปต่อไปต่อ ตัวครับไปต่อ โอ้ยยาก มันถืออยู่บ่วะ โอ้พี่น้อง มาลุ้นครับมาลุ้นครับ ดึงพี่น้องดึง ตัวนี้ตัวใหญ่แท้ บ่ขาดโลละ โอ้ยหามเอ้ยขาดโลอยู่9 ขีด9 ขีดกว่า
อุ้ยตัวเท่ากันเลยเหรอ โอ้ย
แม่เอ้ยมันสิโดดออกเด้อน่ะ แม่มันไปใส่วะ คือมีแต่ลูกมันวะ บ่เป็นหยังดอก ลูกมันได้ดอกมันเดี๋ยวแม่ก็มาดอก ใส่ตัวพี่น้องใส่ตัว รุ่นมาครับรุ่นมา โอ้ยนี่คือเงียบเถอะวะ โอ้มาถือไปพี่น้องไป ลุ้นต่อครับ ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ เดี๋ยวเลี้ยงอยู่ดอกมั้ง โอ้หาแล้วกององ นี่น้าเขาว่านตัวเนี่ย นี่ โอ้โหย โอ้ย พี่น้องเอ้ย สุดยอดปะครับพี่น้อง ตัวปลาผม
<laughs> ลูกปลา
เอาเห็ดปกคลิปรูปนี้ละ มันตายแท้เลยวะเนาะ
อืม
เดี๋ยวใส่เงี้ยไหมครับ
ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปลุ้นกันเด้อ
ห้าตัวแล้ว
ลุ้นกันนะครับพี่น้อง ลุ้นพร้อมๆกัน ไปครับไป มันดึงมาดึงมาดึง เมื่อกี้ผมเห็นมันดึงอยู่ครับ นี่แท้ตัวเนี่ย โอ
โอ้้ย
ครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับตัวปลา จะตัวน้อยตัวใหญ่เขาเอิ่นปลาคอก่อนหรอวะ จะตัวเล็กตัวใหญ่เขาก็เรียกปลาช่อนเหมือนเดิมนะครับ ไปซีเรียสนะ
แกะออกไป
หรือว่ามันยังมือเว้นอยู่อ่ะบ่าย 3ได้เนี่ย
ใช่
ตัวเงี้ยมาท่านหากินมา
ดู ดู หกตัว
<coughs> ลองใส่บังซื้อครับพอดีเพิ่งมาอยู่บ้านกับเพิ่งใส่เบ็ดนี่แหละ ไม่รู้ว่าปลามันหน่อยมันยังซ้ำใดดอกพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่ง
ต้องช่วงค่ำๆปะ
ต้องคำที่ไหนบุญเนี่ยไปครับ ลุยกันต่อ ลุยไปพร้อมกันทุกหลังเลยครับพี่น้อง26หลัง โอ้เงียบตัววะ หลังเงียบเว้ย โอ้เฮียหล่อนครับเดี๋ยวผม เจียดใส่เฮียจะเข้ากัน ไปครับพี่น้อง โมเมนต์เราตีโมเมนต์เราตีพี่น้อง
หืม
โมเมนต์เราตี โอ้ โอ้ แม่นแล้วพี่น้องแม่นแล้ว มันกินด้วงโก้ด้วยเนี่ยหลังเนี่ย
อืม
อันนี้มันใส่เดือนนั่นเนี่ยด้วง นี่เป็นด้วงครับพี่น้อง ด้วงโก้ด้วงโก้
กี่ตัวเจ็ดตัว
ใส่ด้วงอีกด้วยอันนี้ผมใส่ด้วงนะครับพี่น้อง ใส่ด้วงหาอยู่หากินไป ดีบ้านนอกจากเคยใส่ชีวิตอยู่ในเมืองมา9 ปี ไปลุ้นกันต่อครับ เดี๋ยวจะเบิดแล้วล่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่ตัวนี้ ที่ไหนบ้าง นั่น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  นั่นมึงตีพี่น้อง แม่นหรอบ่ครับ ที่ดึงไปพุ่น โอ้ อีหลีครับพี่น้องครับ อีหลีครับ อีหลีพี่น้องอีหลี นี่แหละครับ วัดสนุกสนาน กินตัวใหญ่เลยกล้ามันแข็งกินตัวน้อยละตัวละคำครับ ต้มแซ่บๆมีแต่กระดูกปลาตัวนี้ กินนี่ก็ละ ผมพอ ไป โอ้นี่คือเงียบเถอะวะ ตอนนี้มีปลาบ่ คือเสียงตึงเหรอ พี่น้อง โอ้ ปลาเข็งน้อย ปลาเข็งน้อย ตายซ้ำหามเลย
เอา
เอาก็หลำตายแล้ว ใส่ดวงได้พี่น้องใส่ดวงครับใส่ดวง แดดบ่ายสามห่อนพี่น้องเอ้ยต้องใส่เบิ่งเสือ ปิ่งห่อนเอาแรงครับเกี่ยว ไปครับลุ้นกัน คือเบิดแล้วล่ะ เบิดแล้วครับ มานี่กล้องไปดูใกล้ดิเนี่ย บักใหญ่เท่าไหร่ตัวเนี่ยมันดึงแห้งไหม เฮ้ยเหรอ โอ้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 นี่ครับพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ยอยากสิภาค ไม่อยากสิคุยครับ แต่สมัยก่อนเนี่ยโอ้ย จนได้หามกลับ
หามอะไร
มันเป็นป่าด้วยครับเมื่อยหลายย่างคักหลาย มันบ่ได้ป่าเมื่อย
เล่นมุกอะไรเนี่ย
เนี่ยงูหามกลับเลย มันมีแห้งย่างกลับนะบ่ได้ป่าก็หมันละ มันรวมได้ไหม อันนี้คือว่าไปแบบนี้วะ นะครับเดี๋ยวผมถือไอ้นี่เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ หมุนเลยนะครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวผมพายางเบิ่งบรรยากาศ อาจจะสั้นแน่นะพี่น้อง <coughs> กู้ครับครับยามไปรอบนึงแล้ว รอบนี้ครับมากู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวไปเอามาเดี๋ยวมาถ่ายเอง ถือจะได้น่ะ ถอดไปข้างหน้า ดึงไปข้างหน้าอย่างงัดขึ้นเดี๋ยวมันหัก โอ้ปลดเลยเอาปลดเลย แกะเลยนี่ครับตัวปลานี่ ยกให้พี่น้องมึงดู นี่ครับโอ้ บักไงเลยพี่น้อง นี่ครับ เห็นปะ เอาไปเอาปลั๊กไว้นี่แหละเอาปลั๊กไว้นี่แหละ ตัวถือถังมา เอา ปลั๊กไว้กัน เดี๋ยวไปเดี๋ยวพาพี่น้องรุ่นย่างมือกันเลยครับ โอ้ยนี่กระติกครับเดี๋ยวผมไอ้ ปลั๊กหอยไว้แบบนี้ก่อนนะพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องย่างมือก่อนเดี๋ยวผมกลับมาปลดเอา ไม่งั้นให้น้องกวางเดินปลดตามกันเลยครับผมอยากพาพี่น้องไปย่างมือกันไปทางนี้ไปลูกไป ไปลูกไป ไปเร็วไปเร็ว อารักขาครับ ผู้ติดตามช่องดาวนี่ ครับพี่น้องกะตอนนี้ก็เหลือ3หลังสุดท้ายครับยางมาทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผม เดี๋ยว2หลังดูเนี่ย อีกคนเนี่ย โอ้บ่ถือพี่น้อง เมื่อกี้รอบนี้บ่ค่อยถือปันไดครับรอบแรกก็ถือหลายอยู่ รอบนี้บ่ค่อยถือปันได ก็ เดี๋ยวอีกหลังนึง สุดท้ายยังไง
อืม
ทางนี้บ่เป็นจะถือป่ะ โอ้พี่น้องถืออยู่ครับหลังสุดท้าย <laughs> ตอนสิบ่ได้แล้วพี่น้อง หลังสุดท้ายครับ โอ้ ปวดจังครับ อันนี้เฮียดวง ใส่ดวงครับผม ดวงที่อยู่ดวงอยู่น้ำกองเฟี้ยงครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เถียงนาครับเดี๋ยวผมจะถ่ายปลาให้เบิ้งครับเดี๋ยวผมจะเก็บเบ็ดกลับครับพอดีเมื่อกี้ยังมายังบางหลังยังไม่ทันได้เก็บครับโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอีก ช่วงสุดท้ายครับตอนอยู่เถียงนาแล้วครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็มาหอดเถียงนาแล้วครับนู้นที่แรกปลาใส่อยู่ทั้งปุ่นครับอาจะให้พามาเบิ้งปลาครับปลาที่ได้ แต่มีตัวบักแง่เลยพี่น้องคนเนาะ เบ็ด26หลังครับ ยามเถี่ยวเดียวเถี่ยวสองก็ไปกู้มาได้กี่ตัวเนี่ยเนาะ2 4นับดูดิ นับ
หก แปด
12 14 16 18 20 22 24 26 28 30อันนี้นะนับยัง30ตัวพี่น้อง เบ็ด26หลังได้30ตัวครับ <laughs> พอได้กินอยู่พี่น้องเบ็ด26หลังได้30ตัวได้กับฝากพี่ฝากน้องเขาด้วยครับกด ติดตามกด กระดิ่งกด Subscribe ให้หนุ่มเจดนะครับพอดีหนุ่มเจดกับเพิ่งกลับมาอยู่บ้านแบบเต็มตัวก็หาอยู่หากินครับพี่น้อง ยังไงก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้กันเด้อครับ ลากันไปกับลูกปลางามๆครับผมทั้งตายทั้งบ่ตายพี่น้อง